นิทานเรื่องกบกับหนู หนูตัวหนึ่งออกเดินทางท่องเที่ยวจนมาถึงลำธารเพื่อหาอาหารมันเห็นว่าอีกฝั่งของลำธารมีอาหารอุดมสมบูรณ์ จึงคิดจะข้ามฝั่งไปมันเดินไปหาแบที่อยู่แถวนั้นแล้วบอกให้พามันว่ายน้ำข้ามไปแต่กบปฏิเสธ ข้าก็ตัวพอๆกับท่านแล้วข้าจะพาท่านข้ามไปได้อย่างไร หนูไม่ยอมและยืนยืนที่จะไปให้ได้ด้วยความรำคาญกบจึงยอมโดยให้หนูเอาเท้าผูกติดกับเท้าของมันแล้วว่ายน้ำพาไป เมื่อมาถึงกลางลำธารกบว่ายน้ำต่อไปไม่ไหวจึงหยุดและก่อนที่ทั้งสองจะจมน้ำไปด้วยกันก็มีนกเหยี่ยวตัวหนึ่งบินผ่านมาเห็นเข้าจึงบินโฉบลงมาคาบทั้งสองไปกินพร้อมๆกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการบังคับเอาประโยชน์จากผู้ที่ไม่สามารถให้ได้ย่อมมีแต่ความเสียหายพุทธภาษิตทุกขออังอนาโถวิหรติคนไม่มีที่พึ่งอยู่เป็นทุกข์